วันนี้เราจะมาฝึกการออกเสียง phonics ของตัวอักษร A ถึง Z ก่อนที่เราจะมาอ่านคำนะคะ ตระกูลของหมวดการสะกด word family ทั้งหลายแหล่เราต้องมาฝึกการออกเสียงตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z อันดับแรก เราร้องเพลง A B C D จำได้ยัง
จำได้แล้ว
One, two, three.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
Now I
Sing my ABC. Won't you come and sing with me?
ครั้งหนึ่งค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P
อ้าว
Q R S T U V W X Y and Z.
Now
I sing my ABC.
Won't you come and sing with me? ทีนี้เรามารู้จักตัวอักษรนะคะ Alphabet ก็คือตัวอักษร ทีนี้ตัวอักษรของภาษาอังกฤษ เขาก็มีเสียงเฉพาะตัวเหมือนกับภาษาไทย อย่างเช่น ถ้าเราออกเสียงตัวกอไก่ก็จะออกเสียงว่ากอ เสียงของกอไก่คือกอ เสียงของตัวอักษรภาษาอังกฤษ alphabet เขาก็มีเสียง เขาก็มีเสียงเหมือนกันค่ะ เขาก็มีเสียงเหมือนกันค่ะ ฟังนะคะ ตัวอักษรฟังตัวแรก alphabet ตัวแรก A เสียงของ A คือเสียง phonics ที่เราเรียกว่าแอะแอะตั้งใจค่ะแอะต่อไปเสียงของตัว B ค่ะ B B เสียงของตัว C ค่ะ ต่อไปตัว D นะคะ D D E ค่ะ A A ต่อไปตัว อะไรคะเนี่ย ตัวอะไรคะ F ออกเสียง ใครไม่มีฟันข้างหน้าก็จะลำบากนิดนึง พ่นลมให้มันลอดฟันออกมา
มาลอตามนาออก
ต่อไปตัว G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  ตัวนี้นะคะ ไว้สังเกตเมื่อกี้มีคนร้องเพลง A B C D ตัวนี้ออกเสียง H ไม่ใช่ H ค่ะ ออกเสียงว่า H H H เอาปากอย่างว่าเนี่ย H H H ต่อไป I I ออกเสียง E E เมื่อกี้ก็ลืมตัว H เลย ตัว H ออกเสียง I ออกเสียงว่า E E ตัว J ออกเสียง J J ต่อไปตัวอะไรคะ K ออกเสียง L ออกเสียง R กระดกลิ้นขึ้นไป R R M ออกเสียง M M ตัว N ออกเสียง N N ครูไม่อ่านเลยครูไม่อ่านเลยนะคะ O ออกเสียงออก ออก ออก ต่อไปตัว อะไรคะ ตัว P พริกหมู P ออกเสียง เม้มปากก่อน แล้วพ่นลมออกมา เม้มปาก อ่ะ ต่อไป ตัว Q ออกเสียงค่ะ คว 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 ต่อไปตัว R นั่งให้เรียบร้อยพี่ R R ต่อไปตัว S อ่ะเตรียมฟังนะ
คุณครูรู้ได้ไงขนาดคุณครูยังเด็ก
ต่อไปตัว T
แล้วไปที่ค่ะแต่
อ่ะต่อไปตัว U ออก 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 ต่อไป V ความพิเศษของตัว V เด็กๆจะต้องเอาฟันบนกัดริมฝีปากล่างแบบเนี้ย แล้วพ่นลงมา ห้ามให้ฟันหลุด ห้ามให้ฟันหลุดจากปาก กัดก่อน ฟันบน กัดปากล่าง แล้วพ่นลง W W W X ออกเสียง มีสองเสียง มีแล้วก็มี พร้อมกัน Y
ว่าโยโย่
ออกเสียง เยอะ
เย่
เยอะ
เย่
เยอะ
เย่
ต่อไปเสียงของตัว Z หรือตัว Z
ได้
ออกเสียงให้คอสั่น คอสั่นไหม
สั่นครับ ทำได้สั่นครับสั่นค่ะ
เรียบร้อยอ่ะทีนี้เรามาดูต่อ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆสังเกตตัวสะกด ภาษาอังกฤษก็มีสระเหมือนภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็มีสระเหมือนภาษาไทยนะคะอ่ะขออนุญาตใช้ไม้ที่หมีชี้นะคะ อ่ะพร้อมนะคะ เด็กๆเห็นตัวอะไรบ้างเนี่ย
หนู แมว
สังเกตไหมว่ามีอะไรเหมือนกัน
เอ
โอ้
เอเหมือนกันหมดเลยครับ
แล้วอะไรอีกที่เหมือนกัน
P
อ้าวแสดงปีเตอร์เก่งมากปรบมือให้ปีเตอร์หน่อยปีเตอร์สังเกตเห็นว่าแต่ละภาพแต่ละบัตรคำจะมีตัวที่เหมือนกันอยู่สองตัวคือมีแถวนี้มี AT แถวนี้ก็มี AT แถวนี้ก็มี AT อันนี้ไหม มีไหมอันนี้มีไหม
A T
แต่ว่าตัวอักษรด้านหน้า เหมือนกันไหมคะ
ไม่
ไม่เหมือนนะคะครูอ้อยแยกสีเอาไว้ นี่คือตัวอักษรที่เราจะต้องออกเสียงเหมือนที่เราฝึกออกเสียงเมื่อกี้นี้ นะคะ อันนี้คือหมวดบัตรคำ word family คำว่าตระกูล word family ก็คือความหมายคำที่มีคำลงท้ายด้วย at เหมือนกัน เราก็จะเอามาจัดกลุ่มเพื่อสะดวกในการอ่านออกเสียงตามครูอ้อยนะคะ ตัว R ออกเสียงนะคะ r
เลิก
r
เลิก
อ่านเฉพาะตัวสีดำก่อนนะอ่ะตัว C ค่ะ ต่อไปตัว B B
เบ
B
เบ
อ่ะอันนี้ตัวอะไร
M
เอาเม้มปาก M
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 อันนี้ตัวอะไรคะ H
S
ไม่ใช่ H นะ ออกเสียง H
S
ออกเสียง ทีนี้เรารู้ตัวเสียง phonics ของตัวหลักแล้ว ทีนี้เรามาฟังเสียงเจ้า A กับเจ้า T ดิ A ออกเสียงว่าแอะ T ออกเสียงว่า t เราจะเอาแอะกับ t รวมกันกลายเป็นแอะ at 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 เอาแอะกับ t รวมกันกลายเป็น at อ่ะทีนี้เราว่านี่เรารู้แล้วนะว่า A กับ T รวมกันเป็น at นะคะ ทีนี้เรามาออกเสียง เสียงของตัวอักษรหลักก่อน R
R
at
R
rat
R
ต่อไป at cat ต่อไปนะคะ ตัว B นะคะ B เสียง A T at B at bat ต่อไปตัว M เม็ดปาก M M M ก่อน M ก่อน M at mat mat ต่อไปตัว H at hat อีกครั้งหนึ่งนะคะ R at rat at cat มองตัวที่ว่าชี้นะคะ B at bat M at mat at hat ทีนี้เรามาดูต่อ มันไม่ใช่มีกลุ่มคำแค่นี้ มันจะมีกลุ่มคำอีกหลายคำเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูเกมว่าวันนี้เกมเราจะแยกเสียงหมวดของ Family Word แบบไหนนะคะทำความรู้จักเกมที่เราจะเล่นนะคะ คุณครูจะมีบัตรคำเป็นหมวดแบบนี้ให้กลุ่มคำนี้นะคะ แล้วเด็กๆจะสังเกตว่าจะมีตัวอักษรตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวเด็กๆก็สังเกตดู ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือ เราจะต้องนำบัตรคำวางเรียงให้เป็นแถวลงไปเนี่ยจะวางเรียงวางเรียงลงมาทั้งหมด เสร็จแล้วเล่นแบบไหน ครูอ้อยจะแยกสระของภาษาอังกฤษก็คือ A E I O U ตัว A ครูอ้อยจะให้อยู่ตรงฝาสีแดง เพื่อเด็กๆจะได้รู้ว่าตัวสระเนี่ยสีแดงเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งไหน เข้าใจไหมคะ และทีนี้วิธีการเล่นเด็กๆก็จะต้องหาดูว่ามันมีตัวอะไรบ้าง มีตัว T มีตัว A มีตัว P เราก็จะต้องวางตัวอักษรจากฝาเนี่ยฝาขวดเนี่ยเรียงให้ถูกต้องตามบัตรคำนี้ เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ อย่างเช่นคำว่า cat แมว ตัวอะไรอยู่หน้า ตัวอะไรอยู่หน้า
C
เราก็ต้องวางตัวอะไรก่อนคะ C ก่อน
C
ตัวต่อไปคือตัวอะไรคะ
A
ตัวสุดท้ายคือ
T.
วาง C A T ให้ได้เป็นคำตรงกับรูปภาพ และก็เรียงตำแหน่งให้ถูกต้อง ทีนี้ไหว้สังเกต เวลาเด็กๆเล่นบางคนหมุนผิด เด็กๆดูด้วยว่า อย่างเช่นตัว A เนี่ย วงกลมเขาอยู่ฝั่งไหน หมุนอย่างนี้ได้ไหม หมุนให้ถูก วางตำแหน่งให้ถูกนะคะ เข้าใจไหมคะ บางคนวางถูกแล้ว แต่หันหน้าตัวอักษรผิด เข้าใจไหมคะลูก วางให้ถูก หมุนให้ถูก You understand?
ผมก็ได้อันนี้
ให้เด็กๆสังเกตตัวอักษรนะคะ ว่าบัตรคำของเรามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็เลือกหยิบฝาที่มีตัวอักษรตรงกับบัตรคำของเรานะคะ จัดวางตัวอักษรหมุนทิศทางของลักษณะตัวอักษรให้ถูกต้องนะคะ
อยากปิดพยมแล้วว่าพยมพัด
ดูบัตรคำต่อไปอะไรยังไม่ได้วาง
กระเป๋า
อ้าวหยิบมาสิครับ คำไหนยังไม่วางหยิบมาครับ
เริ่มจากวันนี้
พีเตอร์ให้พี่คุณวางเองมั่ง อ่ะเช็คคำตอบดู ตัวอักษรตัวแรกวางถูกไหม ให้เด็กๆมองตัวอักษร เด็กๆมองตัวอักษรตัวเล็กๆนะคะ ว่าเราวางเหมือนไหม ตรงหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า หันทิศตัวอักษรถูกไหม
อันนี้ตัว M วัดไต่ พูดตามเริ่มจาก อ้าวไม่พูดตามเองไอ้พูดตามต้องทำไมเนี่ย ลายตูนเดี๋ยวสวัสดีมากมาย